นิสัยเป็นสิ่งที่กำหนดโชคชะตาของคุณ ดวงดาวเป็นแค่เพียงแพะรับบาป สวัสดีค่ะ ครูดาว All Around You มาแล้วนะคะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมีนทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาพันธ์ถึง 20 มีนาคมสามารถดูได้นะคะ การแบ่งวันที่ราศีครูแบ่งแบบตะวันตกค่ะ สามารถที่จะดูได้ทั้งลัคนาราศีดาวศุกร์ดาวจันทร์ หรือเลือกเอาที่ตรงกับตัวของท่านเองได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งวันที่แบบไทย หรือการแบ่งวันที่แบบตะวันตกนะคะ เพราะว่านี่คือ การอ่านไพ่โดยทั่วไปเราไม่ซีเรียสในเรื่องของการแบ่งวันที่ใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่แนวทางการพยากรณ์ของครูดาวคือแนวทางการพยากรณ์แบบสไตล์ coaching คือคุณจะได้เนื้อหาทางด้านการพยากรณ์และได้สาระจากช่วงเวลาที่ครูทำการขอไพ่ให้คำแนะนำและทำการ โค้ชร่วมด้วยก็ลองฟังดูไว้ไม่เสียหลายเผื่อว่าจะนำไปปรับปรุงพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณ หรือ ตัวของคุณเองนะคะ ครูเปิดไพ่ทั้งสองฝั่งคือฝั่งของคุณและคนรักของคุณเรื่องราวทั้งสองฝั่งสามารถที่จะสลับกันได้ด้วยเรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ดูไพ่ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นเพราะว่าคนเรายังมีวันเดือนปีเกิดเป็นของตัวเองมีดวงดาวที่โคจรบนท้องฟ้าณปัจจุบันนี้ทำมุมกับดวงดาวในวันกำเนิดของเราด้วยนะคะ ดูไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สำหรับ ในส่วนคลิปนี้เป็นคลิปที่เหมาะสำหรับผู้ที่มีความรักแล้วมีคนคบหาแล้วแต่งงานแล้วนะคะและเหมาะสำหรับผู้ที่มีประเด็นในเรื่องของความรักใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วขอเลื่อนผ่านไป ไม่ต้องดูนะคะเดี๋ยวจะกลายเป็น mindset ที่มันไม่ดีค่ะ ก็ขออภัยชาวมีนมากๆเลยนะคะที่ครูมา ทำคลิปช้ามากๆกลางเดือนเข้ามาแล้วนะคะเพราะว่าครูอยู่ต่างจังหวัด ตอนนี้ครูอยู่เชียงใหม่นะเจ้า ครูดาวปิ๊กมาอยู่เชียงใหม่แล้วเนอะแฟนคลับของครู เอาละค่ะ มาดูในส่วนของ ฝั่งของชาวมีนกันก่อนเลยนะคะ ขอไพ่10ใบนะคะ มาเปิดไพ่ทางฝั่งคนรักของคุณกันบ้างนะคะว่ามีสถานการณ์ในความรักความสัมพันธ์กับคุณเป็นอย่างไรนะคะ ขอไพ่10ใบเช่นกันค่ะ โอเค นะคะ มาเปิดไพ่ในส่วนฝั่งของคุณกันก่อนนะคะ ของคุณได้ไพ่ตัวตนเป็นไพ่7เหรียญนะคะ The Magician อัศวินถือเหรียญ ราชินีถือดาบ สี่ไม้เท้า สี่ดาบ เด็กถือไม้เท้า The Chariot นะคะ เด็กถือเหรียญ นะคะ เอ้ยไม่ใช่2เหรียญขออภัย2เหรียญแล้วก็ ราชาถือไม้เท้าในฝั่งคนรักของคุณนะคะ โต๊ะครูก็เล็กนิดเดียว ฝั่งคนรักของคุณได้ไพ่ตัวตนเป็น The Star นะคะ The Emperor 6เหรียญ The Empress ว้าย The Death มานะคะ ขอไพ่วางไว้ตรงนี้กัน The Death นะคะ 9ถ้วย 8ถ้วย 10ถ้วย แล้วก็ The Hierophant นะคะ 8ไม้เท้า มาดูไพ่ตัวตนของคุณกันก่อนเลยนะคะ ได้ไพ่7เหรียญ 7เหรียญ ว้าว อยู่ในช่วงเวลาที่คุณกับคนรักของคุณน่าจะ ยังไม่มีอะไรที่จะพัฒนา เช่น จะกลับมาคืนดีกันไหม ก็ยังนิ่งๆเฉยๆ บางคู่บางคนห่างไกลกัน ไม่ค่อยได้ติดต่อกัน เป็นไพ่4ดาบนะคะ ไม่ได้ค่อยจะอยู่ใกล้ชิดกันสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้สื่อสารกัน พอสื่อสารกัน ก็สื่อสารกันแบบไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ไพ่ The Chariot มาแล้วกัน มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ และไพ่ราชินีถือดาบก็ใช่ย่อยนะคะ คือทะเลาะกันนะคะ เรื่องจุกจิกจู้จี้ต่างๆนะ ครูดาวลิ้นพันกันนะคะ มีแนวโน้มว่าในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จะหวนได้กลับมานะคะ กลับมาพูดกลับมาคุยกันเพียงแต่ว่า ยังมีไพ่2เหรียญอยู่ตรงนี้ด้วย เพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานะคะ มีอัศวินถือเหรียญนะคะ ใช้เวลาไตร่ตรองคิดพินิจพิจารณา เพราะว่าเรื่องราวของการทะเลาะของคุณกับคนรักของคุณ ก็มีเรื่องหึงเรื่องหวงละค่ะนะ แล้วก็มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องว่าเป็นเหตุทำให้คุณกับคนรักของคุณไม่ค่อยได้เจอ ไม่ค่อยได้พูดคุยกันนะคะ บางคู่บางคนนี่คือถือทิฐิเป็นที่ตั้งเลยเนี่ย เป็น7เหรียญที่มันอยู่อย่างนี้ ไม่รู้จะหาทางออกให้กับความสัมพันธ์อย่างไร ไพ่ The Magician มาแล้ว แล้วก็เด็กถือไม้เท้ามาแล้ว นั่นหมายถึงว่า คุณกับคนรักของคุณจะมีการเริ่มต้นพูดคุยนะคะ อธิบายโน่นนี่นั่นนะคะ การหวนได้กลับมานะคะ อยู่ด้วยกันก็ได้ คือไพ่สีไม้เท้ามาแล้ว และความ หนักแน่นมั่นคง นะคะ ในความรักที่คุณมีให้กับคนรักของคุณยังคงมีอยู่ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะคะว่า เป็นลักษณะของเหมือนกับใช้คำว่ายังไงดีล่ะ มันเป็นความผูกรักที่เป็นความผูกพันที่มันห่างกันไปไม่ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้น ในความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักของคนที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันบางทีมันเหมือนกับว่าอยู่กันไปด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบที่มีต่อลูกนะคะ และความรักที่คุณกับคนรักของคุณก็คือ ถ้ามันแบบงอนกันห่างกันมากๆ ก็อาจจะมีโมเมนต์ที่เขาเรียกว่าไม่ได้เติมความหวานให้กันและกันเลยในความรักของคุณกับคนรักของคุณนะคะ นั่นแหละ เพราะว่าไพ่ถ้วยไม่ได้ขึ้นในฝั่งของคุณเลยนะคะ ไพ่ถ้วยไม่ขึ้นเลย ขึ้นในสถานการณ์ มันค่อนข้างที่จะนิ่งนิ่งๆเฉยๆนะคะ เอาล่ะมาดูฝั่งคนรักของคุณได้ไพ่ The Star ไพ่ติดกันที่เป็นไพ่ major เยอะมากในฝั่งคนรักของคุณนะ The Star นะคะ The High Priestess The Emperor The Death และก็ไพ่ The Hierophant ที่มันอยู่ตรงนี้นะคะ ในฝั่งคนรักของคุณน่ะ คือมันมีเรื่องราวนะที่เขารู้สึกว่าในความรักความสัมพันธ์ที่มีต่อกันนั้น มีเรื่องราวบุคคลอื่นเข้ามาแทรกซ้อนในความสัมพันธ์ หรือตัวของเขาเองนะคะ มีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นตัวของคุณอยู่ แล้วก็มีแนวโน้มว่า คือนั่นแหละในสถานการณ์ของคุณกับฝั่งของเขามีความคล้ายคลึงกันคือแยกห่างจากกันนะคะ และมีแนวโน้มที่เขาจะตัดสินใจว่าจะออกไปจากชีวิต ในความสัมพันธ์ขออภัยออกไปจากในความสัมพันธ์นี้ด้วยเหตุมีเรื่องผิดศีลธรรมมีเรื่องบุคคลอื่นเข้ามาแทรกแซง แทรกซ้อนในความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักของคุณคือไพ่ The Hierophant ขึ้นมานะคะ และไพ่ The Death ตามมาด้วยนั่นหมายถึงว่านะคะในความรักความสัมพันธ์ที่เขามีให้กับคุณน่ะมันมีเรื่องผิดศีลธรรมที่ทำให้เขาอยากจะจบอยากจะออกไปจากความสัมพันธ์นี้มี8ถ้วยด้วยในสิ่งที่เขาให้กับคุณมามันไม่ได้ถูกเติมเต็มนะคะสิ่งที่เขาเรียกร้องสิ่งที่เขาต้องการมันไม่มีอีกแล้วแล้วก็ในเรื่องของความรักที่เขามีให้กับคุณก็เหมือนมันตายไปแล้วเป็นไพ่ The Hierophant แล้วก็ไพ่ The Death แล้วก็จะไปแล้วนั่นใน8ถ้วยนะคะ นั่นแหละอาจจะมีความรู้สึกว่า ตัวเขานะคะอาจจะมีความรู้สึกว่า มันเขาเรียกว่ายังไงดีอะครูต้องใช้คำว่ามันเหมือนการแบ่งรับแบ่งสู้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีความ รับผิดชอบในหน้าที่ของความเป็นพ่อเป็นแม่กันอยู่ก็ได้มีไพ่ The Emperor อยู่ตรงนี้แล้วก็มีไพ่10ถ้วยที่มันอยู่ตรงนี้นะคะตรงนี้แต่ว่าการรับผิดชอบตรงนี้ The Hierophant ก็บอกว่าสิ่งที่รับผิดชอบได้เขาจะรับผิดชอบในส่วนหนึ่งในส่วนหนึ่งครูต้องใช้คำนี้เพราะว่าอะไรเมื่อไพ่ The Star มันเป็น แล้วก็ เนี่ย ไพ่ The Star 6เหรียญอะการรับผิดชอบในภาระในหน้าที่ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่มีให้กันแล้วก็เนี่ยแบกรับหน้าที่ตัวเองไว้ที่เป็น The Emperor นะคะเขาจะให้ความรับผิดชอบ ในส่วนหนึ่งเพราะว่ามันเป็นลักษณะของการแบ่งครึ่งกันแล้วก็ The Star ก็เห็น2ถ้วยนี่ไหมการแยกห่างจากกันนะคะฉะนั้นมีโอกาสนะคะที่เขาจะตัดสินใจคิดพินิจพิจารณาไตร่ตรองดูแล้วนะคะอาจจะหันหน้ามาพูดคุยกับคุณปรึกษากับตัวคุณว่าจะเอาอย่างไรในความสัมพันธ์นี้ต่อไปจะดูแลกันอย่างไรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ผ่านมาในตัวเขานะคะ ตัวเขาอาจจะเป็นในเรื่องของการ support ให้กำลังใจคุณแล้วก็รับผิดชอบในตัวคุณมามากพอแล้วในสิ่งที่เขาให้มาเพราะเป็นไพ่9ถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่10ถ้วย ราชินีพระจันทร์และ The Emperor มันอยู่ตรงเนี้ยนะคะ พอสมควรแล้วก็ ถึงเวลาแล้วที่เขาอาจจะต้องนะคะ กลับไปใช้ชีวิตของตัวของเขาเองอย่างที่เขาต้องการในความสัมพันธ์นี้เขารู้สึกว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์เขามีไพ่8ถ้วยที่มันอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจริงๆแล้วไพ่ถ้วยของเขาขึ้นมานะคะเขารักนะไม่ใช่ว่าเขาไม่รักแต่ว่าในความรักความสัมพันธ์นี้ดูเหมือนว่ามันมีไพ่ The High Priestess มีภาวะของความรักซ้อนหรือการตัดสินใจนะคะ เนี่ยมันเป็นไพ่ The Death ที่มันอยู่ตรงนี้ไพ่สำคัญอะนะ เนี่ย The Death ที่มันเชื่อมโยงกับไพ่8ถ้วยมีแนวโน้มที่เขาจะอาจจะตัดสินใจที่จะเคลียร์ในเรื่องของความรักซ้อนนะคะ <laughs> ภาวะรักซ้อนต่างๆที่มันเกิดขึ้น เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกทางด้านความรักของคุณกันนะคะจากไพ่เมเจอร์ดูสิ ขอดูนิดนึงขอส่องนิดนึงนะคะ ไพ่เมเจอร์1ใบแล้วก็ไพ่ถ้วย1ใบนะคะ ไพ่ถ้วยได้1ถ้วยนะคะสำหรับตัวคุณและโอ้โห The High Priestess นะคะ ดูท่าทางว่า อารมณ์และความรู้สึกทางด้านความรักของคุณนี่คือแบบ รักรักรักจน ดีฟจนลึกเข้าไปสู่หัวใจของคุณจริงๆนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกที่สับสนในตัวของคุณเองอาจจะลังเลสงสัยในเรื่องของความรักนะคะที่เขามีให้กับตัวคุณแต่ที่แน่ๆก็คือความรักที่คุณมาให้กับเขามีอยู่แล้วอยู่ตัวเองแล้วแล้วก็ความรักนี้มันเหมือนความรักที่ต้องหลบๆซ่อนๆเนาะเหมือนความรู้สึกที่มันอึดอัดนะคะ และความรักที่มีอยู่ตรงนี้ที่ของคุณมันไม่ใช่ว่าไม่มีความสุขซะเลยมีความสุขอยู่นะคะแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะ เปิดเผยความรู้สึกในใจอะไรได้มากมายหรือว่าเปิดเผยเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะได้มากมาย มาดูในส่วนฝั่งคนรักของคุณกันบ้างอารมณ์และความรู้สึกทางด้านความรักของเขาเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ตัดไพ่ละไพ่ลื่นมาก อ่ะได้ไพ่ราชินีถือถ้วยแล้วก็ The World นะคะ ณอารมณ์และความรู้สึกทางด้านคนรักของคุณก็เช่นเดียวกันนะคะก็มีความรักที่มันอยู่ในนี้และความรักเป็นความรักที่มีความ เมตตา เอ็นดูความเข้าอกเข้าใจนะคะการดูแลใส่ใจนะคะที่เขาต้องการแล้วก็เขาต้องการความรักที่มันเป็นแบบ สมบูรณ์แบบ จนเกินไปในอารมณ์และความรักของความรู้สึกของคนรักของคุณคือต้องการความรักที่มันสมบูรณ์แบบมากจนเกินไปนะคะจนบางครั้งมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่เขากดดันตัวเองเพราะว่าเขาตั้งไว้สูงมากจนเกินไปนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงๆแล้วเขารู้นะคะรู้ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะแต่เขายังไม่ครูว่า ด้วยความที่เขาอะ มองเป้าหมายมองจุดที่มันไกลจนเกินไปนะคะความหนักแน่นที่เขามีให้ในความรักมันอาจจะรู้สึกอ่อนไหวไปบ้างนะคะเพราะว่ามันสมบูรณ์แบบจนเกินไป อย่างที่บอกว่าที่เขาไปเพราะว่าเขามันไม่ได้เติมเต็มในส่วนที่เขาต้องการนั่นเองนะคะ มาดูนะคะในส่วนของไพ่ให้ไพ่เขาเล่าเรื่องในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะความเป็นมาเป็นไปว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ นะคะไม่ใช่พิกอาเด็กนะ <laughs> เป็นการให้ไพ่เขา เล่าเรื่องนะคะ ในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ มีเรื่องราว บุคคลอื่นเข้ามาแทรกนะคะขออภัยชุดนี้อีกหน่อยเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของญาติพี่น้องครอบครัวได้หมดเลยไม่จำเป็นที่เชิงชู้สาวก็ได้นะคะ มันดำเนินมาได้เป็นอย่างดีมีการดูแลกันการใส่ใจกันนะคะรับผิดชอบในหน้าที่ด้วยกันมาอย่างดีด้วยตลอดมานะคะบางคู่บางคนก็คือมีบุตรด้วยกันนะคะใช้ชีวิตที่อย่างมีความสุขด้วยดีเสมอมาเลย นะคะเอ๊ะไพ่ออกมาดีๆอ๋อแต่วันนึงนั่นแหละ ที่มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณและคนรักของคุณ นะคะ นั่นแหละ อาจจะทำให้ รู้สึกเขาเรียกว่าเสียความรู้สึกกันอะเสียความรู้สึกกันแล้วก็ เกิดความเสียอกเสียใจนะคะน้อยใจมีหมดเลยรู้สึกว่าเอ๊ะที่ผ่านมา ทำอะไรไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้ ถึงได้มีเหตุการณ์ที่เกิดความไม่คาดคิดตรงนั้นเดี๋ยวครูขอดูก่อนว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดตรงนั้นคืออะไร นะคะ โอ้โห เดี๋ยวขอดูนิดนึงไพ่ยังไม่เล่าเรื่องได้แบบชัดเจนนะคะเดี๋ยวครูขอไพ่ มันเหมือนเป็นความผิดพลาดที่นะคะ มันเคยเกิดขึ้นแล้วและก็คิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นอีกและมันย้อนกลับมาเกิดขึ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเหมือนเป็นการที่ผ่านมาที่มีความผิดพลาดแล้ว ยังให้โอกาสในเรื่องของการปรับปรุงแก้ไขในความสัมพันธ์นี้อยู่แต่ว่าดูเหมือนว่ากลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งมันก็เลยทำให้นะคะคุณกับคนรักของคุณ ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ เหมือน เขาเรียกว่าไงเอาปัญหามาผูกมัดไว้และไม่ยอมที่จะเปิดใจที่จะหันหน้าเข้ามาหากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ความรักที่มีให้ มีให้จริงๆเพียงแต่ว่าอยู่ในช่วงเวลาของการหันหลังการแง่การงอนกันนะคะ โอ้โห แหมจริงๆแล้วคิดถึงกันมากอยากที่จะพูดอยากที่จะคุยอยากที่จะแบบกลับมาคืนดีกันนะคะอยากที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยกลับมาดีดังเดิมแต่ว่ามัน ที่ผ่านมานะคะที่ผ่านมา มันอาจจะคือมันเหมือนกับเหตุการณ์มันดีมาตลอดเลยแล้วอยู่วันนึงที่มันเกิดเหตุการณ์ร้ายๆนะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันละมันทิ้งมันปล่อยไปไม่ได้มันจบจากกันไปไม่ได้แต่ ความอดทนมันมีขีดจำกัดอะค่ะใครไม่รู้แหละที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักของคุณนะอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ คือลักษณะของการเปิดไพ่เนี่ยเป็นการเปิดไพ่เหมือนการส่องอะค่ะการส่องคุณและคนรักของคุณนะมีความขุ่นเคืองกัน นะคะคือมันอยู่ในจุดที่มัน อดทนไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ว่าคุณหรือเป็นคนรักของคุณนะอดทนไม่ไหวแล้วแล้วก็จริงๆแล้ว เดี๋ยวนะ ต่างฝ่ายต่างอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ มันเหมือนกับเขาเรียกว่าไงการที่ อยากรู้ว่าคุณค่าของตัว ของคุณมีค่ามากแค่ไหนที่คนรักมองเห็นนะประมาณนี้นะคะประมาณนี้นะคะ คือ คิดว่าคือประเมินจากสิ่งที่คนรักทำทำไมทำแบบนี้แสดงว่าฉันไม่มีค่ามากพอใช่ไหมนู่นนี่นั่นคือยกประเด็นเข้ามานะคะแล้วก็เป็นในเรื่องของการทะเลาะกันนะคะคือบางทีมันว่ารักฉันไหมรักผมไหมรักแล้วทำไมทำแบบนี้ก็คือ นั่นแหละนะคะไม่เข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ความไม่พอเพียงในเรื่องของความรักเนี่ยความรักแบบพอเพียง <laughs> ไม่พอนะคะ แต่นั่นแหละที่กูบอกว่า มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ผิดแล้วก็ ไม่ได้ยอมรับผิดนะเกิดความทิฏฐินะคะทิฏฐิมันก็เลยเหมือนกับว่าอยู่ร่วมกันเหมือนรับผิดชอบในหน้าที่ไปดูแลกันไปตามหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นในเรื่องของ ไพ่เดอะไฮโรแฟนขึ้นมาซ้ำอีกด้วยก็เป็นในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่าความถูกต้องทางด้านศีลธรรมนะคะที่มายึดพวกคุณไว้ว่าเอ๊ะ คือ มันต้องมีครอบครัวกันอยู่นะมันต้องอยู่ในความสัมพันธ์นะแล้วก็เป็นในเรื่องของการที่ มันเหมือน เขาเรียกว่าการที่จะให้โอกาส เหมือนราศีกุมเลยอ่ะการให้โอกาสกัน อีกครั้งเดียวเพราะว่าเหนื่อยมามากแล้วนะคะในความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนรัก คือใน ในมุมมองไพ่ที่บอกตรงนี้จริงๆแล้วสามารถที่จะกลับมาคืนดีกันได้นะจะกลับมาคืนดีกันได้อยู่เพียงแต่ว่ามันมีแรงทิฐิที่มีให้แก่กันและกันแล้วก็ การที่คนใดคนหนึ่งที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้ไม่พอนั่นแหละมันก็เลย ไม่ยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คืออยากจะปล่อยอยากจะละอยากจะวางที่แล้วก็ไปรักษาบาดแผลในจิตใจนะคะคือปล่อยไปก่อนจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ นั่นแหละแยกย้ายกันไปดูแลนะคะจิตใจเยียวยาจิตใจของตัวเองให้เวลานะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่งอนกันเฉยๆนะ และทิฐิกันนะคะทิฐิกันแล้วก็ การงอนกันในครั้งนี้ครูมองดูว่า งอนกันนานไม่ดีนะงอนกันนานมีเหตุที่จะแยกห่างกันจากกันยาวเลยนะคะมาขอไพ่สรุปกันดีกว่านะคะ ขอไพ่สรุป3ใบนะคะ3ไม้เท้า2เหรียญและ9ดาบนะคะจากหน้าไพ่ที่ครูเปิดมานะคะจริงๆแล้วมีในเรื่องของความสัมพันธ์ซ้อนช้อยหรือทางเลือกเข้ามามีบุคคลอื่นเข้ามาแทรกซ้อนไพ่ตรงนี้นะคะก็มีด้วยว่ามีระยะ ทางเข้ามาเกี่ยวข้องมีบุคคลอื่นนะคะเรื่องราวนะคะเป็นประเด็นเป็นปัญหาที่มันเหมือนกับ เอามาผสมผสานเก็บเล็กผสมน้อยปนเปกันไปเยอะแยะมากมายนะคะและพยายามที่จะอะไรคะพยายามที่จะให้เวลากันและกันนะคะบางคู่บางคนก็คือหันหลังแง่งอนกันไปให้เวลากันสักพักหนึ่งแต่มันเหมือนดูเชิงกันอยู่ดูเชิงที่จะหวนกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งแต่ นั่นแหละความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นที่ครูบอกแล้วว่า มันจะเป็นประเด็นที่ว่ามันไม่สามารถที่จะกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะคะที่จะประคับประคองกันไป เอาละถ้ากลับมาหากันก็ต้องนะ ว่าต้องเคลียร์ต้องปรับปรุงกันอย่างจริงจังไม่งั้น มัน จะเป็นลักษณะของการหันหลังจากกันไปเลยนะคะ เอาล่ะ มาขอไพ่ให้คำแนะนำกันดีกว่านะคะแล้วก็ครูจะทำการโค้ชร่วมด้วยนะ ขอไพ่ให้คำแนะนำ3ใบ กับ ชาวมีนนะคะ โอ้โหว้าว ก็ ไพ่นะคะให้คำแนะนำว่าอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่ในการที่คุณ กลับไป คิดและทบทวนอยู่กับตัวเองนะคะบางครั้งบางทีในสิ่งที่ มันเหมือนกับ คล้ายๆกันว่า บางทีบางเรื่องราวที่พวกคุณเลือกที่จะมองอะเลือกที่มองดันไปเลือกมองในแง่ลบอะจริงๆแล้วมันมีมุมมองที่ในแง่บวกในความสัมพันธ์ของพวกคุณอยู่ แต่ใครไม่รู้นะที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะชาวมีนไปเลือกมองในด้านลบ ฉะนั้นไพ่บอกว่ามันมีทุกอย่างทุกสิ่งอย่างมันมีด้านมืดและด้านสว่าง เหรียญมันก็มีสองด้านมุมมองในความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักของคุณมันก็มีนะคะไพ่บอกว่าให้เลือกมองในด้านดี เลือกมองในสิ่งที่สวยงามนะคะของคนรักของคุณฉะนั้นนะคะ คุณอาจจะต้อง ทำ mindset ให้กับตัวคุณแล้วแหละนะคะ มันต้องมีคือแต่ละคนที่ มีมุมมองมี mindset นะแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันแต่ทีนี้ว่าอย่างที่ครูแนะนำและไพ่ให้คำแนะนำไปว่า เลือกมองแต่สิ่งที่ดีๆนะคะเพราะว่าสิ่งที่ดีๆที่ยังคงมีอยู่ในความสัมพันธ์นั้นจะก่อให้เกิดเป็นพลังงานด้านดีและที่สำคัญมองด้านดีไม่ได้อย่างเดียวคือมันต้องเกิดมาจากความรู้สึกข้างในของเราจริงๆนะคะแผ่พลังงานของความรักและความเมตตาออกมานะคะ คุณเคยรู้สึกไหมเวลาที่ เหมือนเขาเรียกว่ายังไงดีอะ เดินไปตลาดก็ได้แล้วรู้สึกว่า ไม่ชอบขี้หน้า คนนี้เลยเดินไปตรงนู้นอ้าวทำไมคนนี้รู้สึกถูกชะตากันนั่นแหละค่ะเป็นพลังงานที่เป็นออร่าที่อยู่ในตัวของคุณที่มันมีอยู่นะคะนี่พลังงานตรงนี้นะคะ คุณก็สามารถที่จะถ่ายเทให้กับคนรักของคุณได้ด้วยการเลือกมองในแง่มุมที่ดีของคนรักของคุณนะคะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณเลือกมองในแง่มุมที่มันเป็นด้านลบพลังงานลบมันก็จะก่อเกิดขึ้น แล้วมันก็ออร่าแผ่รังสีอำมหิตไปสู่นะคะตัวคนรักของคุณทีนี้การที่คุณอยากจะปรับปรุงความสัมพันธ์ของคุณและตัวคนรักของคุณคุณต้องเคลียร์พลังงานข้างในของตัวของคุณเองก่อนก็คือ เยียวยาจิตใจให้ตัวเองให้สบายใจก่อนเมื่อทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่มันโล่งมันโปร่งนะคะการไม่ยึดไว้ถ้าคุณยึดไว้แล้วคุณเนี่ยมันมีอยู่ตรงเนี้ย แงะมือไปก็ไม่ได้คุณต้องปล่อยต้องวางมันไปพอปล่อยมันวางแล้วจะมีสิ่งดีๆที่มาหยิบยื่นให้กับตัวของคุณเองได้ดังนั้นในเรื่องราวที่อยู่ในความสัมพันธ์มันมีอุปสรรคมันมีปัญหา จริงๆแล้วมันก็เป็นปัญหาโดยทั่วไปสำหรับทุกคู่ที่มันมีอยู่นะฉะนั้นในเรื่องของระบบของสมองเรื่อง mindset นะคะ การโปรแกรมสมองของตัวเองใหม่ด้วยการใส่ mindset ที่มันดีๆในความสัมพันธ์เติมลงไปทับถมกับ mindset ที่มันเป็นด้านลบของคนรักของคุณ จะดีสำหรับความสัมพันธ์ของตัวของคุณเองเพราะว่าเรื่องราวที่ผ่านมาที่มันติดลบกันใช่ไหมมันติดลบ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 พลังมันยังคงแฝงอยู่ฉะนั้นคุณต้องเคลียร์พลังงานที่คุณบอกว่าพลังงานของความเมตตามันคือพลังงานที่สูงสุดแล้วการเหมือนการแผ่เมตตา การ สวดมนต์ยังมีการแผ่เมตตาด้วยมันคือที่สุดแล้วฉะนั้นคุณจะเมตตาต่อใคร คุณต้องเมตตาต่อตัวของคุณเองก่อนเมื่อคุณเมตตาตัวคุณเองแล้วการให้ความรักนะคะความรักความใส่ใจกับตัวเองกลับมารักตัวเองเห็นในแง่มุมที่ดีของตัวเองที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นแล้วก็ไปรักคนรักด้วยการให้ความเมตตากับคนรักของคุณการให้อภัยนะคะการให้โอกาสและการมอบสิ่งดีๆให้กับคนรักของคุณ ฉะนั้นความรักที่เขาบอกว่านั่นคือการให้ก็คืออะไรคะจริงๆแล้วนั่นหมายถึงว่าการที่เรามองเห็นคนรักของเรามีความสุขก็เป็นการแสดงความเมตตาการให้อย่างหนึ่งการเกื้อกูลกันนะสนับสนุนไปในทิศทางที่มันดีขึ้นถ้าหากว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักของคุณมาถึงทางที่มันมีอุปสรรคเข้ามาเกี่ยวข้องฉะนั้น เริ่มต้นในเรื่องของการนะคะ เติมเต็มในความเป็นเขาเรียกพลังงานดีๆเข้าไปในหัวใจของคุณก่อนเพื่อให้ตัวคุณได้แผ่พลังงานของสิ่งดีๆไปสู่คนรักของคุณได้ด้วยไม่งั้นถ้าคุณยังแบบมีความต้องการกิเลสอ่ะเป็นความต้องการยิ่งต้องการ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 มันพอกไปเรื่อยๆใช่ไหมมันก็ไม่ได้สักทีการละการวางความต้องการของคุณคือการปลดเปลื้องนะคะ โคลนต่างๆพอมันแผ่มันวางแล้วมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาเพราะว่าความต้องการคือกิเลสตัณหาใช่ไหมงั้นคุณล้างออกไปให้หมดนะคะ คือ แล้วมีในเรื่องของอะไรการให้การละการวางได้เมื่อไหร่สิ่งนั้นจะมาหาคุณอย่างแน่นอนเพราะว่ายิ่งต้องการมากเท่าไหร่มันจะยิ่งไม่ได้โทษทีคุณต้องใช้ว่าเหมือนสุนัขไล่กัดหางตัวเองอ่ะมันจะวนลูปอยู่งั้นนะคะฉะนั้นหยุดความต้องการของคุณและมามองในเรื่องของการแผ่พลังงานที่ดีๆสิ่งดีๆให้กับตัวของคุณเองและคนรักของคุณจะเป็นพลังงานที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมันดำเนินต่อไปได้นะคะครูต้องบอกอีกนิดนึงว่าถ้าหากว่าไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันไม่ได้เดินทางต่อไปด้วยกันแต่เรายังมีเมตตาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้อันนี้ฝากไว้นิดนึงนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องครูดาว All Around You ด้วยดีเสมอมาสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเผื่อมีคลิปอะไรอัปเดตใหม่ๆจะได้ตามกันทันและถ้าใครสนใจที่อยากจะเรียนพยากรณ์ไพ่ทาโร่ตามแบบสไตล์ของครูดาวครูดาวก็มีความรู้มีเทคนิคหลายๆอย่างในเรื่องของการพยากรณ์ไพ่มาเผยแพร่นะคะครูสอนให้เข้าใจไพ่เข้าใจความหมายของไพ่และเข้าใจในวิธีการวางไพ่ตามแบบสไตล์ของครูดาวถ้าใครที่อยากเรียนรู้อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศก็สามารถที่จะเรียนกับออนไลน์นะคะกับครูได้ในช่วง ปีนี้ครูยังสอนส่วนตัวอยู่ในปีหน้านะคะครูจะเปิดเป็นคอร์สนะคะกลุ่มแทนแล้วในส่วนของการสอนส่วนตัวครูจะให้ลูกศิษย์ของครูเป็นตัวแทนสอนแทนครูในส่วนของคอร์สส่วนตัวไม่ใช่คอร์สขออภัย คอร์สนะคะ คอร์สกลุ่มในปีหน้านี้ครูเปิดนะคะสอนนะคะในช่วงเดือนมกราคม 8,999 บาทนะคะ ได้ใบประกาศจากสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมอุปกรณ์เรียบร้อย เรียนกัน 3 วัน วันละ 5 ชั่วโมง คือวันเสาร์ที่ 16 วันอาทิตย์ที่ 17 และอาทิตย์ที่ 24 ในเดือนมกราคม ถ้าใครสนใจก็ติดต่อ ID Line ของครูมาได้ และถ้าใครสนใจที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับครูดาว ครูดาวก็มีความรู้ในศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นพยากรณ์ไพ่ทาโร่ โหราศาสตร์เลข 7 ตัว 9 ฐาน โหราศาสตร์ไทย และโหราศาสตร์ยูเรเนียน ถ้าใครสนใจก็ติดต่อ ID Line มาสอบถามจองคิวเพิ่มเติมกับครูได้นะคะ ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังในความรัก ขอให้ทุกที่ที่ทุกท่านเดินทางไปเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้โชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย